สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนเกิดวันอังคารนะคะเพื่อนๆในการงานการเงินความรักเรื่องทั่วๆไปนะคะ ในปักหลังของเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ พลังงานนี้คือพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างๆไม่ได้เจาะจงของใครเป็นพิเศษนะคะเพื่อนๆนะคะ อะไรดีๆก็เก็บไว้ไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะอยากให้ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดถ้าเป็นความรักไพ่นี้อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันนะ มินทำคลิปวันอังคารนะคะไพ่ของคุณดีมาต่อเนื่องถ้าท่านใดที่ไม่ดีขอให้ได้รับพลังงานดีๆนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเพื่อนๆ The Emperor นะคะ The Emperor ผู้นี้เป็นคนที่แน่นอนล่ะค่ะคุณเป็นสภาวะผู้นำ ทำอะไรจริงจังและเข้มแข็งและมั่นคงได้มาได้อะไรมาด้วยความยากลำบากและเหนื่อยกว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะไพ่พวกนี้ไต่เต้าขึ้นมาด้วยความอุตสาหะวิริยะของคุณนะที่ความพยายาม The Emperor เนี่ยกว่าเขาจะได้เป็นใหญ่เป็นโตเขาไม่ได้มาง่ายๆเพื่อนๆเขามีความพยายาม ดูนะคะสิบไม้เท้าไพ่โยกกันช่วงนี้คุณงานเยอะงานมากเป็นเสาหลักครอบครัวนะคะเป็นสภาวะที่คุณแบกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อนๆตรงนี้ชาววันอังคารงานเยอะมากช่วงนี้นะคะอย่างที่มินบอกไปแล้ว The Sun ตกตำแหน่งอนาคตด้วย ใครใครนะคะที่รอตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะโยกกันหมดเลย นะคะรับราชการหรือท่านรับราชการอยู่แล้วมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะส่วนใครที่รอสอบแข่งขันนะคะรับราชการรัฐวิสาหกิจนะคะสอบอะไรก็ตามมีโอกาสสอบชนะนะเพื่อนๆผ่าน ไม่ได้โดยไม่ได้มาง่ายๆนะมินบอกไปแล้วนะคะคุณนะคะเนี่ย ตั้งใจนะคะอุตสาหะนะคะทำงานอย่างมากมายแบกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคุณทำอย่างตั้งใจนะคะตรงนี้นะ ค่ะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จอะไรก็ตามที่พยายามและเหนื่อย มันประสบความสำเร็จภายหลังคุณจะภูมิใจในตัวเองวันอังคารค่ะอดทนนะคะคุณเหนื่อยมากใครก็ตามที่มีโอกาสได้เลื่อนนะสมมติบางท่านรองานใหม่น้องๆนักศึกษารอที่จะสอบแข่งขันหมอบอกไปแล้วว่ามีโอกาสผ่านและชนะรับราชการทหารตำรวจหรือ บางท่านทำธุรกิจส่วนตัวถามว่าบูมไหมช่วงนี้นะคะเพื่อนๆเก้าเหรียญนะการเงินการทองคล่องตัว นะคะมีโอกาสได้รถใหม่แต่บางท่านบอกว่ามีแล้วนะหมอรถก็มีบ้านก็มีแสดงว่า คุณรอรับข่าวดีได้เลยเพื่อนๆคุณมีโอกาสข่าวดีประสบความสำเร็จหรือลูกหลานบริวารก็ได้นะคะญาติพี่น้องเราเก้าเหรียญมีโอกาสได้เงินก้อนหรือทำธุรกิจช่วงนี้มีโอกาสนะคะเพื่อนๆที่ธุรกิจบูมนะคะบางท่านรอขายที่ขายทางนะคะตรงนี้นะขายบ้านหรืออะไรเกี่ยวกับอสังหาหรือคุณอยากได้ที่ดินทรัพย์สิน นะคะรอต่อเติมบ้านสร้างบ้านหรือคอนโดมีโอกาสได้นะคะเพื่อนๆเงินทองมั่นคงวันอังคารมีโชคมีลาภด้วยนะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะหนึ่งเหรียญมีโชคมีลาภนะคะตรงนี้นะคะจาก รถใหม่ของคุณหรือคนใดที่ให้เด็กหยิบให้ลอตเตอรี่ลูกหลานบริวารนะคะแต่มินไม่ได้ขอ fix ไปมินขอ fix ไปที่หน้าที่การงานที่คุณทำอย่างเข้มแข็ง Wheel of Fortune เพื่อนๆดวงชะตาของเราทุกทุกอย่างที่ผ่านมาคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมาเยอะมันถึงเวลาแล้วเหน็ดเหนื่อยแล้วจะเห็นผลประสบความสำเร็จนะคะ นะคะอะไรก็ตามมันไม่มันไม่แน่นอนหรอกค่ะเพื่อนๆนะคะ Wheel of Fortune เป็นดาวพฤหัสเป็นกรรมจักรนะคะเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะคะที่ผ่านมาทุกยากเหนื่อยแล้วถึงเวลาแล้วที่ดวงชะตาจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมีโอกาสสมหวังถ้าโสดพบรักนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเป็นคนต่างชาติเป็นคนทางไกลนะคะหรือเป็นคนที่หน้าที่การงานโตได้ด้วยนะคะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบตรงนี้นะคะตรงนี้สองถ้วยขึ้นมาแต่ไม่ได้แปลว่าถ้าโสด คุณจะต้องกระตือรือร้นหาความรักนะคุณไม่กระตือรือร้นนะคะเพราะตกตำแหน่งของคุณเป็นเก้าเหรียญคุณบอกว่าคุณอยู่กับตัวเองรักตัวเองอยู่กับตัวเองดีกว่าเพราะที่ผ่านมาเราอาจจะแบกทุกสิ่งทุกอย่างมันเหนื่อยมาแล้วนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ มาดูกันนะคะ ไพ่ตรงนี้ก็เหมือนกันหนึ่งถ้วยมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการงานหรือความรักนะคะสเตนนะคะ คุณเข้มแข็งนะคะเพื่อนๆคุณแข็งแกร่งแล้วนะตอนนี้นะคะถ้าความรักที่ผ่านมาคุณเหนื่อยยากลำบากก็ตามสภาวะตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากกลับมาดูแลตัวเองมากกว่านะคะควีนถือเหรียญมั่นคงนะคะเพื่อนๆทางด้านการเงินการทองทรัพย์สินร่ำรวยงานเยอะเงินก็เยอะตามคุณอาจจะบางคนทำงานประจำมองหางานเสริมเพิ่มเติมหรือบางคนทำงาน ธุรกิจส่วนตัวและอาจจะทำอะไรเพิ่มเข้ามาทำให้คุณงานเยอะงานมากและประสบความสำเร็จบางคนมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะเกิดขึ้นกับคุณนะอ่ะทีนี้มินมาดูความรักกันบ้างความรักที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคนวันอังคารนะคะ มีชื่อเสียงด้วยนะคะ ประสบความสำเร็จแบรนด์ที่คุณทำมีโอกาสนะมีฐานลูกค้าใหม่ๆได้ด้วยนะคะ อ่า ขอดูความรักที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง หกดาบนะคะเพื่อนๆคุณ move on จากอะไรมาก็ไม่รู้ คุณเหนื่อยนะคะคุณพยายามเพื่อความรักมากมายแล้วที่ผ่านมาเหมือนเราพายเรือให้ใครนั่งเพื่อจะไปให้ถึงฝั่งฝันมีความรักคุณก็พยายามเพื่อคนที่เรารักแต่มันเหมือนเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวค่ะเพื่อนๆเสียสละอยู่ฝ่ายเดียว The Lover อ่ะบอกธาตุก่อนเนาะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน อ่าราศีเมษลัคนาเมษต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะหนึ่งเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร หนึ่งไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะตรงนี้ขึ้นมานะ เจ็ดดาบความรักของคุณเป็นยังไงบ้างมีคนที่แอบทำอะไรลับหลังเราพูดไม่จริงพูดไม่หมดนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมา คุณรู้สึกว่าความรักของคุณคุณให้ให้ใจให้คุณค่าให้สิ่งต่างๆมากมายเป็นความรักที่บริสุทธิ์เพื่อจะเพื่อจะพยายามสร้างครอบครัวแต่เขา ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเราหวังเราคาดไว้นะคะเพื่อนๆนะคะตรงนี้นะ นะคะ The Fool นะคะ ที่ผ่านมาความรักถ้าคุณคบกับใครมาเขาไม่มีสถานะให้เราเลยเพื่อนๆหรือเขาต้องการแยกตัวมาเป็นอิสระจากเราเพื่อไปคบกับคนอื่นก็ได้หรือบางคนโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ผ่านมาก็ไม่ชัดเจนหรอกค่ะเพราะเขามีทางเลือกตัวเลือกเยอะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะเขาไม่ให้สถานะกับเราหรือเขา นะคะโสดไม่จริงโสดมีคนในใจหรือโสดแบบโสดแบบไม่ได้มีเราคนเดียวอะโสดมีตัวเลือกทางเลือกอะแต่ถ้าเป็นครอบครัวแปลว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์เขามีทางเลือกตัวเลือกเข้ามาเขาอยากเป็นอิสระจากเราคอยโกหกเรานะเพื่อนๆถึงเวลาที่คุณคิดว่าคุณอยากจะ move on ถึงเวลาที่คุณอยากจะตัดสินใจที่จะเด็ดขาดแล้วพอแล้วนะคะเหนื่อยมาแล้ว The Hangman เป็นสภาวะที่เราถูกขมขื่นติดแงกตรงนี้เขาไม่เคลียร์ให้เรานะคะมันเหมือนว่าเราไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงเราทุกข์ใจมากมายเลยเพื่อนๆตรงนี้นะ นะคะ The World บางคนนะคะ move on เป็นวงกลมที่ผ่านมาที่จริงคุณก็ complete แล้วนะบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้ High Priestess เขาไม่ให้สถานะกับเราเพื่อนๆนะคะเขามีความลับกับเราหรือคุณไปเจอใครก็ตามที่เขามีเจ้าของมีคนของเขาแต่ถ้าโสดก็คือโสดไม่จริงโสดแบบ มีทางเลือกเยอะหรือถ้าคุณเป็นครอบครัวเป็นสถานะแฟนเขาแอบทำอะไรลับหลังเราคุณเริ่มจะคิดว่าเขารักเราก็เพราะแค่ผลประโยชน์หรือเปล่านะคะตรงนี้คุณเริ่มที่จะกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะอ่ะ มาดูกันว่าคนที่คุณคุยคนที่คุณจะคบตัวตนหรือคนที่คุณมีประเด็นนี่แหละเขาเป็นยังไงบ้างนะคะตรงนี้นะ อ่านะคะอ่ะ บางคนถูกปิดกั้นมีกำแพงนะคะบางคนคุยกับธาตุลมตุลกุมเมถุนบอกธาตุเพิ่มนะคะ คุณปิดกั้นมีกำแพงบล็อกกันไปนะคะตรงนี้นะหรือเขาเขายังแอบสืบแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเรานั่นแหละนะคะตรงนี้ขึ้นมานะคะ หรือเขาอายุแตกต่างกับเรามากเอาแต่ใจอารมณ์เหวี่ยงวีนก็ได้เพื่อนๆนะคะ The Judgment เพื่อนๆนะคะ Judgment เป็นไพ่เวรกรรมมินขอขยายไพ่ใบนี้หน่อยนะคะ กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมของเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆทำดีหรือไม่ดีมันก็จะย้อนสอนหาเราหมด ผลแห่งกรรมผลแห่งบาปบุญมีจริงนะคะเพียงแต่เราจะได้เจอเมื่อไหร่วันไหนเวลาใดและรูปแบบไหนเท่านั้นนะคะไพ่ตรงนี้เดี๋ยวขออ่านเพิ่มเติมนะคะ ไนท์ถือดาบนะคะ The Emperor เจ็ดเหรียญ ไนท์ถือถ้วยนะคะ สามไม้เท้า สิบดาบเพื่อนๆนะคะ The Devil ชาวมังกรลัคนามังกรนะคะอามินขอพูดนิดนึงนะคะ สิบดาบนี้ คุณไปสลับกันเองนะคะว่าใครทำใครสิบดาบนี้เขาบอกเขาเจ็บและเสียใจนะคะเขาไปเจอความรักที่เป็น The Devil เป็นความรักที่เป็นรักเราสองสามคนนะคะบางคนคุณมีคนของคุณเขาก็มีคนของเขาหรือบางคนไปเจอความรักที่เขายังมีพันธนาการอยู่ก็ได้นะคะตรงนี้นะนะคะหรือเขาไปคบกับคนที่เหมือนเขาก็ได้อะเขาแอบทำอะไรลับหลังเราเขาก็ไปเจอคนที่เหมือนเขานะคะเพื่อนๆตอนนี้เขาได้รู้สึกแล้วว่าผลวิบากกรรมมันตามแล้วนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ แล้วมันเหมือนว่าบางคนนะคะเขาเฝ้ารอได้ตื่นรู้รับรู้เขาเฝ้ารอที่อาจจะอยากกลับมาหาใครคนนึงหรือรอที่อดทนนะคะอยากพบอยากคุยหรืออยากกลับมาก็ได้นะคะที่เคยหันหลังให้กันนะคะตรงนี้นะ นะคะรอที่จะไปง้อรอที่ไปจะไปเคลียร์กับใครบางคนนะคะตรงนี้ แต่ว่านะคะหรือบางคนนะคะมินบอกก่อนนะความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะไปเจอใครสักคนที่เขาก็เคยเจ็บและเสียใจเหมือนกับคุณนั่นแหละค่ะเพื่อนๆตรงนี้ นะบางท่านอาจจะเหนื่อยเพราะคบกันแล้วเราไม่ค่อยยอมกันอ่ะบางคนกรณีที่คุณไม่ได้มีเกี่ยวกับสามเศร้าเลยนะ บางท่านอาจจะเป็นอารมณ์เหวี่ยงวีนใส่กันนะคะ คุยกันแล้วอารมณ์ไม่ไม่ดีอ่ะนะทำให้รู้สึกว่าเข้ากันไม่ได้เหนื่อยกับสภาวะนี้บางคนก็ไกลกันหรือใกล้ช่วงนี้เราไม่ค่อยเข้าใจกันเพื่อนๆนะคะเราก็ห่างเหินกันมารอวันที่จะเคลียร์ใจรอวันที่จะกลับมา แล้วอีกรอบนึงมาพยายามอีกรอบนึงเพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินนะคะตรงนี้นะอืมนะคะ มาดูกันเพื่อนๆนะคะ คนคนนี้มีอีโก้มีทิฐินะคะไม่ค่อยง้อใครนะคะหน้าที่การงานโตด้วย มาดูกันว่า คนที่คุณคบคนที่คุณจะคุยหรือไม่ก็คนที่คุณเป็นประเด็นน่ะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคนวันอังคารบ้างนะคะ The Wheel of Fortune ใบแรกเลย The Judgment ค่ะเพื่อนๆ แปดถ้วย King ถือถ้วย เก้าดาบ The Chariot บอกธาตุนะคะบอกธาตุเพิ่มนะ The Chariot ชาวกรกฎลัคนา กรกฎนะคะ สองถ้วย Queen ถือไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า Justice นะคะ The Sun โอเค มีนพูดถึงกรณีคนโสดก่อนนะคะเพื่อนๆคนโสดคนที่จะเข้ามาคุณเขามองว่าคุณเป็นคนโดดเด่นนะเช่นคำว่าโดดเด่นมันหมายถึงได้หลายหลายหลายความหมายนะคะเพื่อนๆเช่นคุณคุยแล้วเขารู้สึกว่าคุณปรึกษาหารือได้เป็นคนที่ น่านับถือน่าเลื่อมใสก็ได้หรือคุณเป็นคนโดดเด่นเช่นถ้าหน้าตาดีก็หน้าตาดีบางคนก็หน้าตาธรรมดานะแต่คุณอาจจะมี มีเงินมีทองมีความมั่นคงในหน้าที่การเงินการงานคือเขาชื่นชมเราก่อนนะคะอันดับแรกอันดับแรกนะ จติกนะคะชาวตุลลัคนาตุลเขาเข้ามาเพราะว่าหนึ่งเขาคิดว่าคุณก็เลือกเยอะนะเขาก็เขาก็เลือกเหมือนกัน เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่นะคะระดับหนึ่งเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันนะคะเขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถแหละการเจอคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญเขาบอกว่านะคะโชคชะตานำพาเขาถูกชะตากับคุณมากเขารู้สึกดีกับคุณนะคะตรงนี้นะคะเข้ามาในลักษณะผู้ใหญ่ไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุมากเข้ามาในลักษณะผู้ใหญ่เกื้อกูลหนึ่งเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเรื่อง support ความคิดของกันและกันอาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติคนที่เดินทางบ่อยก็ได้เป็นที่ปรึกษาของใครมากมายเป็นนักธุรกิจเป็นเป็นการเงินการธนาคารก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้แต่ไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดก็ตามถ้าโชคชะตานำพานะคะตรงนี้นะนะคะ แต่ทีนี้มาดูคนที่มีประเด็นกันก่อนนะเขาเครียดมากเลยเพื่อนๆ คิดเยอะคิดมากเครียดเขายังถือคุณไว้อยู่ในมือถ้าโชคชะตานำพาอาจจะได้เจอคุณ อาจจะได้กลับมาคืนดีกับคุณอีกนะคะไพ่สองถ้วยเหมือนของคุณเลย นะที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆนะมีการไม่เติมเต็มมีการ รู้สึกว่าเราไม่เติมเต็มเราไม่เข้าใจกันอาจจะมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งหรือมันเป็นเพราะวิบากกรรมทำให้เราพลัดพรากไม่ว่ามือหรือมือที่สามเข้ามานะคะ ตอนนี้เขาเหมือนเขาตื่นรู้เขาได้รับรู้มาแล้วว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ นะคะอยากกลับเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างความยุติธรรมเสิร์ฟถึงที่เลยเพื่อนๆอยากกลับเข้ามาเพื่อตัดสินใจเลือกคุณ นะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่ดีขึ้นนะคะเพื่อนๆตรงนี้เขายังถือคุณไว้ในมือเลยนะนะคะเขาคิดว่าคุณนี่แหละคือใช่ที่สุดแล้วที่ผ่านมาอาจจะเป็นการละเลยกันไปหรือมีคนเข้ามาแทรกตอนนี้อยากหวนกลับมานะคะแต่ว่าตัวคุณดูนะคะ ตัวคุณนิ่งแล้วนะตัวคุณเป็นเก้าเหรียญตัวคุณเป็นสิบเหรียญตัวคุณเป็น เดอะซันคุณมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองอยู่กับการเงินการทองคุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเอาตัวเอาใจไปทำงานไปหมกมุ่นกับสิ่งที่คุณทำมากกว่าเพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะเหนื่อยมาเยอะเพื่อนๆนะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะมาดูความรักของวันอังคารบ้างปักหลังจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าท่านใดที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็เลื่อนผ่านไปดูการเงินการงานได้เลยนะคะเพราะว่าหมอเห็นว่าความรักของคุณบางคนนะคะสิบเหรียญเดอะซันสีไม้เท้าดีอยู่แล้วเพียงแต่ช่วงนี้คุณอาจจะสนใจแต่เรื่องเงินเรื่องงานเป็นพิเศษเพื่อนๆงั้นก็ดูความรักดูแลความรักของเราให้ balance เท่านั้นเองนะคะมินพูดถึงคนที่มีประเด็นและเป็นปัญหา นะคะ ขอดูนะคะความรักคนวันอังคาร The Sun นะคะ วันอังคารคุณมีความสุขแล้วกับตรงนี้ถ้าอะไรที่ทำให้คนวันอังคารทุกข์มากคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่กับตัวเองมีความสุขอยู่กับเงินอยู่กับงานนะคะปลอดภัยที่สุดเพื่อนๆหนึ่งดาบอืมคุณอยากได้ความจริงอยากได้ความชัดเจนที่สุดเนี่ยคุณนิ่งจริงๆคุณสนใจแต่เงินแต่งานสร้าง นะคะ สร้างความมั่นคงเรื่องงานนะคะเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆอะไรของคุณมากกว่าหรือตั้งใจเรียนน้องๆนักศึกษานะคะตรงนี้มากกว่ามีโอกาสโดดเด่นประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงแบรนด์ที่คุณทำมีโอกาสสำเร็จนะคะเพื่อนๆบางคนอาจคิดจะลงทุนอะไรใหม่ๆสิ่งที่คุณทำนะคะมินบอกก่อนนะว่า ไม่ได้ง่ายสำหรับวันอังคารคุณมีความพยายามคุณมีความเปลี่ยนแปลงคุณมีประสบการณ์ถึงจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีๆและประสบความสำเร็จสำหรับคนบุคคลนี้เท่านั้นนะคะ หกถ้วยเพื่อนๆนะคะ เด็กถือไม้เท้ามีคนอายุน้อยเข้ามานะคะ ควีนถือถ้วย ควีนถือไม้เท้า สิบเหรียญโอ้โหวันอังคารจะรวยแล้วนะเนี่ยอ่านะคะ อ่านะคะจะติกสเตนนะคะเพื่อนๆ ขออีกหนึ่งใบนะคะ อ่านะคะ สองไม้เท้าเพื่อนๆโอเคนะคะ มินพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะคนวันอังคาร มีคนคุ้นเคยเพื่อนเก่านะคะสมัยเรียนสมัยประถมมัธหรือสมัยมัธยมหรือเพื่อนร่วมงานหรือเคยเคยใครก็ตามที่เคยคุยแล้วห่างออกไปมีโอกาสได้กลับมามาคุยกับคุณก็ได้มาทักทายคุณก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมานะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องรับไว้นะคะหนึ่งดาบนะคะถ้ากลับมาแล้วชัดเจนกลับมาแล้วดีกลับมาแล้วมั่นคงกลับมาแล้วประเทืองปัญญานะคะถูกไหมนะคะไม่มีใครอยากมีความรักแล้วโดนแอบทำอะไรลับหลังเราตลอดเวลาละค่ะกลับมาแล้วเคลียร์กลับมาแล้วเป็นคนใหม่คุณพร้อมที่จะรับไว้นะคะตรงนี้นะแต่ถ้ากลับมาแล้วไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนคุณจะตัดออกไปคุณจะเข้มแข็งนะคะไพ่ตัวนี้มากกว่าที่ใครคิดอันนี้สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์นะเพื่อนๆนะคะนอกนั้นอ่านธาตุทั้งหมดแล้วคุณจะเข้มแข็งมากกว่าที่ใครคิด นะคะคุณเหมือนโฟกัสแต่เรื่องเงินกับเรื่องงานเป็นส่วนใหญ่เพื่อนๆนะคะความรักช่วงนี้ถ้าคนโสดมีคนเข้ามาแต่คุณจะสกรีนทุกคนที่เข้ามานะแต่แน่นอนจะมีคนเข้ามานะคะให้ความอบอุ่นใจแต่วันอังคารบางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าใครไม่ชัดเจนคุณก็ไม่อยากรับคุณจะสร้างเงินสร้างงานครอบครัวคือคุณพ่อคุณแม่ดูแลตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนดีกว่านะคะเพื่อนๆตรงนี้ ในปักนี้คุณสนใจแต่เรื่องเงินเรื่องงานแต่ความรักก็มีคนเข้ามาแต่คุณก็อาจจะดูดูกันไปหรือบางคนที่เคยทำให้เราเจ็บและเสียใจอาจจะมาขอโอกาสคุณ นั่นแหละค่ะแต่ประมาณว่าคุณรู้สึกมีความสุขแล้วคุณสบายใจกับการอยู่กับตัวเองรักตัวเองมากกว่านะคะตรงนี้นะไพ่ของคุณขึ้นมาอย่างนั้นก็ดูเนี่ยสเตนนะคะคุณอยู่กับตัวเองได้แล้วคุณรักตัวเองแถมคุณนะคะนิ่งแล้วสนใจเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่านะคะ โอเค ทีนี้มินขอดูการเงินการงานวันอังคารก่อนนะคะ จะเป็นยังไงมินเกริ่นไปแล้วนะคะเรื่องเงินเรื่องงานไพ่ของคุณออกมาดีมากเลยวันอังคาร ไนท์ถือถ้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ ชาววันอังคารนะคะเห็นไหมเนี่ยไพ่ไพ่ไปเดิมวันอังคารคุณกำลังคิดจะโปรเจกต์ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมบางคนกำลังเริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนมองหาลู่ทางใหม่ๆบางคนมองหางานต่างประเทศบางคนทำงานประจำอาจจะมองหางานเสริมเพิ่มเติมนะคะเพื่อนๆหรือบางท่านทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะอยากขยับขยายตรงนี้นะคะตรงนี้นะ นะคะ The Empress สมบูรณ์พูนสุขเลยค่ะเพื่อนๆ The Sun ขึ้นมาอีกนะประสบความสำเร็จร่ำรวยนะคะช่วงนี้นะอบอุ่นใจความรักนะคะหรือเงินทองอย่างเงี้ยสร้างครอบครัวสร้างฐานะ หรือนะคะคุณมีความอบอุ่นใจกับการหาเงินหาทองช่วยครอบครัวเราแหละอยู่กับครอบครัวอบอุ่นดีกว่านะคะตรงนี้เก้าเหรียญเพื่อนๆคุณได้รับอะไรใหม่ๆโอกาสดีๆการเงินการทองนะคะตรงนี้นะ ไพ่ดีนะคะบางคนรอสัญญารอเซ็นสัญญา ไพ่ตรงนี้ผ่านนะคะบางคนรอเอกสารข้อกฎหมายวีซ่าก็มีโอกาสผ่านนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ ได้เงินประกัน บางคนนะคะ เก็บเงินตรงนี้นะที่จะออกรถนะคะหรือซื้อบ้านใหม่ต่อเติมบ้านผ่านหมดเพื่อนๆอ่าหนึ่งถ้วยนะคะไพ่ดีมากๆไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะบางครั้งคุณก็คิดเยอะคิดมากหรือนอนกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับเพื่อนๆหลับๆตื่นๆวันอังคารเกี่ยวกับการนอนนะคะอย่างเดียวนอกนั้นมันดีหมดเลยไพ่ของคุณวันอังคาร นะคะไปไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะไพ่ขึ้นมาเสด็จพ่อรอห้าด้วยที่ขึ้นมาที่โดดเด่น นะคะ มินขอไพ่แนะนำวันอังคารนิดนึงนะคะ เก้าเหรียญนั่นไงคุณบอกคุณอยู่อยู่ในโหมดสวยและหล่อรวยมากเพื่อนๆตอนนี้มีความสุขกับการอยู่กับตัวเองมีความสุขกับการอยู่คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเราอบอุ่นใจบางคนเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ยังดีนะคะช่วงนี้คุณบอกอย่างนี้นะ แน่นอนละสองถ้วยขึ้นมาอีกรอบแล้วเพื่อนๆนะคะ อืมมีคนมารู้สึกดีกับคุณนะคุณจะได้พบใครสักคนที่รู้สึกดีกับคุณชาววันอังคารไปขอพรนะคะเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะมินพูดไว้ก่อนนะคะ อ่าโอเคนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา Emperor เพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา มีโอกาสก้าวหน้าในที่ทำงานมีโอกาสได้เงินก้อนมีโอกาสช่วงนี้ถ้าค้าขายธุรกิจบูมถ้าใครซบเซามานานมีโอกาสนะคะเพื่อนๆช่วงนี้นะการค้าการขายดีมากๆออนไลน์ก็ดีขึ้นงานเยอะงานมากรุ่งเรืองประสบความสำเร็จร่ำรวย สองถ้วยมี partner หุ้นส่วนนะคะหรือถ้าใครมีประเด็นมีปัญหา มีโอกาสได้กลับมาคืนดีหรือถ้าใครโสดมีโอกาสมีเกณฑ์ได้พบความรักนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายนะคะคนวันอังคารดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ อ่านะคะ ไอ ดี ไลน์อยู่หน้าจอใต้วิดีโอคลิปนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆนะคะแอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ